อ่าเริ่มจะลงหนองแล้วพี่น้อง เพิ่นจะลงประจำตำแหน่งเพิ่นเนาะ จักหน่อยคงจะได้เริ่มครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม
บ่
วันนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์เนาะครับเนาะ
โอ้ยไปใส่
มาเบิ่งป่าธรรมชาติครับบัตรราคาร้อยหนึ่งครับผม
ใส่เสียสู้พีกสู้ฟัง ย่านน้ำ
อ่าเนื้อที่ก็บ่ใหญ่ปานใดครับสักหกเจ็ดไร่พุ่นละครับ
น้ำก็เป็นลิ้น แต่ว่าใจมาก
มามาถ่ารุ่นนำกันครับอีกจักหน่อยเพิ่นก็คงจะเริ่มนะครับผม
ก็ก็ยั่งทยอย
วันนี้เซียนก็มาหลายอยู่ครับ
ลงไปแล้วก็นั่งขายละพิงแดดขายละ ให้ผาแห้ง เขาลงน้ำแล้วผาเปียก
บัดนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขออนุญาตเปิดนะคะการจับปลาการกุศลตั้งแต่บัดนี้ค่ะ
เอาละครับผมมาเริ่มมาลุ้นนำกันครับ เป็นจังไดมื้อนี้ โอ้บ่ได้ตกห่างเนาะบาดเนี่ย อ่าบาทแรกครับพี่น้องเบิ่งนำกันครับ อ่าปลาใหญ่ ปลาใหญ่บาทแรกพี่น้องน่าจะเป็นปลาจีนครับสองเจ้า เจ้าแรกกับเจ้าทั้งหลังนะครับผมอ่าเรียบร้อยทั้งสองครับ ทองพี่น้องแถวนี้ โอ้เจ้านั่นน่าจะเป็นปลาในใหญ่หรือเปล่าครับพี่น้อง โอ้เห็นแต่เหลืองๆนะครับน่าจะเป็นปลาในแหละครับผมคิดว่า โอ้บ่แม่นครับน่าเป็นนวลจันทร์ใหญ่ครับ เรียบร้อยครับนี่ปลาจีนกับปลาจัก ขาดเลยอยู่ครับขาดเลยอยู่ขาดเลยอยู่ปลาตองกายใหญ่หรือเปล่า โอ้ปลาตองกายใหญ่อีหลีพี่น้อง ปลา ตัวนี้ ตองกายใหญ่นะครับ อ่าเรียบร้อยครับ โอ้ป่ายังเนาะพี่น้อง ตองกายไงหรือเปล่าพี่น้องปลาโตเอาเอาเรียบร้อยเรียบร้อยอ่าสวิงส่วนนะครับ เรียบร้อยครับโอ้ยปลาข้าวใหญ่ตัวเนี่ย ปลาโต ปลาข้าวนะครับพี่น้อง โอ้เขามุมมืดจำนะ นะครับผม เป็นปลาจีนครับเป็นโดดทวนๆนะเมื่อกี้เนี่ย อาจจะเป็นปลาจีนนะครับผมปลาเพิ่นเป็นปลาธรรมชาติผสมปลาปล่อยนะพี่น้อง อ่าแล้วไปเนาะเจ้านี่เนาะ ข้างหน้าอีกพี่น้องเอ้ย นะครับปลายังวะเนี่ย ปลาจีนใหญ่พี่น้องอ่าเรียบร้อยครับ ปลาตองไก่ใหญ่พี่น้อง เรียบร้อยบ่เรียบร้อยบ่ โอ้ปลาอย่างเนาะพี่น้องตัวนี้ส่งใหญ่นะครับ เอาอยู่บ่อยู่บ่ ปลาจีนใหญ่ครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยครับ
เอาเลยครับผมยกปลาบ้านแดงโมที่สิบ ขอเสียงผู้
สะดุ้งเลยคุณนะโอ้ยปลาอย่างน้อยแบบนี้ คุณนะครับพี่น้อง ปลาจีนใหญ่กับปลาสวายแหละครับนั่น
เอาว่าเป็นยังว่าเป็นยังเอาไม้เอาไม้ครับผม เอารุ่นรุ่นรุ่นสายการรุ่นสายการครับผม เออทั้งหน้าทั้งหลังพี่น้องของเราผู้ที่มาร่วมสนุกสนานผู้ที่มาร่วมเอาปลาขอให้โชคดีทุกท่านครับผมขอให้โชคดีทุกท่าน เอออย่าที่แต่ต่อเมื่อไหร่อย่าลงมาหาต่อนะครับเด้อครับทุกท่าน ระวังต่อขอเสียงเจ้าภาพแน่ โอ้ เจ้าภาพเสียงบ่ออกครับผมเอาว่าเป็นยังครับผมว่าเป็นยัง เป็นยังไงพี่น้องครับผม คนหลวงผู้น่ะโชคดีคนซ้ายผู้ใดได้ตัวนี้ให้รางวัลเด้อ ได้ตัวใหญ่ได้รางวัลของใหญ่ของใหญ่ได้รางวัลบานให้เอาแล้วครับผม
โอ้ปลาตองกายใหญ่พี่น้องปลาทั่ว
ปีนี้ครั้งเดียว เดี๋ยวเขาจะได้ปลาโลกปีนี้
เรียบร้อยครับตักซอยกันละ
พอได้เอาโลกจะได้หนองหรือครับเด้อเอาโลก ทุกอย่างเป็นของท่านทุกอย่างเป็นของท่านอยู่ในหนองบุงมันปลาขังไว้ที่ในไหแล้ว น้ำก็พอดี เลิกก็พี่น้องน้ำเลิกว่า
มามาอีกแล้วครับปลาอีโซกมั้งตัวนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้ตักอย่างรวดเร็วเลย
เอามามาขึ้นเอาเอา เออระวังต่อด้วยครับคุณแม่เด้อ
ปลาใหญ่แล้วครับผมปลาอย่างน้อย
อย่าหันหลังมาอันหาต่อต่อจะแทงจะทางเอาเอาโชคดีโชคดีเอา
ตองกายหรือปลาจีนใหญ่นะครับ
เอาขึ้นเอาเอาเอาของใหญ่ของใหญ่ขึ้นแล้วของใหญ่ขึ้นแล้วว้ายทั้งใดล่ะเที่ยทั้งพี่ทั้งพี่ได้เนาะ เออครับขอบคุณครับผม เอา ลามวยหลวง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 
อ่าเรียบร้อยครับเป็นปลาจีนใหญ่แล้วครับพี่น้อง
เอายกขึ้นยกขึ้นครับผมเอา เออของใหญ่มีรางวัลของใหญ่มีรางวัลวันนี้วันเดียวเด้อ ของใหญ่มีรางวัลเออวันนี้วันเดียวที่นี่ที่เดียว เออเอาขอเรียนเชิญพี่น้องของเราให้โชคดีทุกท่าน เออเป็นยังไง
ปลาตองกายนะ
เออตัวใหญ่ได้
ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง แต่ซ่อนนะครับปลาตองกายนี่
เออ เอายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเอา ของใหญ่อยู่ที่นี่ที่เดียวหนองบุงมันปลาของใหญ่อยู่นี่แหละครับของใหญ่อยู่นั่นนี่เอาไว้ในถุงแล้วของน้อยของใหญ่อยู่ในนี่ เออผู้มาตูผู้มายกกับของน้อยของใหญ่อยู่น้ำกันนี่แหละครับ เอาขอเรียนเชิญทุกท่านขอให้โชคดีพี่น้องป้องปายคุณพ่อคุณแม่แม่ป้าอาแม่ป้าโตลุงทุกท่านทุกฝ่ายทุกผู้ทุกคนนะ ให้โชคดีทุกผู้ทุกคน เออปีถัดไปปี เออไม่ว่ากันไม่อีกปีนี้เขาเอาปลายังไงคุณนึงของผู้ใดได้เขียนชื่อไว้เรียบร้อยผู้ใดได้ ว่าเข้าแน่ คุณพ่อใดแม่ใดได้อบต คุณพ่อคุณแม่ไหนได้เขียนซื้อไปเพิ่นแน่เพิ่นจะได้หัวใจว่าบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นได้ของยาย จากคงมันป่าของขวัญจากท่านกำนันอภัยวันเข็มพรเยมของใหญ่ เอายกครับผมยกยกยกเอายกขึ้นโอ้ย
ครับ
นั่นเป็นยังไงแล้วคุ้มของไง
ยังไม่ได้แล้วนะครับพี่น้อง
ของไงมันคุ้มยากจังซี่ครับผมของไงมันคุ้ม
<laughs> ปลาตองไก่ใหญ่ตัวนี้นี่
เออบ่คือของน้อยที่ของน้อยเนี่ยมันคุ้มบ่ยากเลยเนาะเออ อันนั้นคุณแม่ย่าน่ะอย่าอย่าเซ่มาใส่ต่อทั้งหลังนะครับเด้อ อ้าวไอ้พ่อใหญ่เจ้าฟังนี่เป็นไหนเจ้าน่ะมันคือเป็นคือเมแท้ เป็นไหนพ่อใหญ่โอ้ยคอยไปคอยมาเนี่ยละ ตามผู้สูงไว้ โอ้เป็นยังไงนะโอ้ย
ปลาใหญ่อีกแล้วครับ
ป้าที่โต
เรียบร้อยอู้ยปลาตองไก่ใหญ่พี่น้อง
คือขยันขันแข็งหาอยู่หากินแต่ว่า
ตองไก่ใหญ่ครับผู้ละตัวสองตัวก็คุ้มค่าครับผม
วัดโอ้โห
คันได้เนาะ
เอายกยกลายยกยกพอจิตเสียซอยเอา
โอ้ โอ้เจ้านั่นน่าจะเป็นปลาในใหญ่หรือเปล่าครับพี่น้อง โอ้แต่ก็เหลืองๆนะครับน่าจะเป็นปลาในแหละครับผมคิดว่า โอ้แม่นครับน่าเป็นนวลจันทร์ใหญ่ครับ เรียบร้อยครับปลาจีนกับปลาจับ ขาด ขาดเลยอยู่ครับขาดเลยอยู่ขาดเลยอยู่ปลาตองกายใหญ่หรือเปล่า โอ้ปลาตองกายใหญ่ดีพี่น้อง อ๋อตัวนี้ ตองกายใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ อ่ามาอีกแล้วพี่น้องอาจจะเป็นปลาจีนใหญ่หรือเปล่า โอ้ปลายังเนาะพี่น้อง ตองไก่ใหญ่หรือเปล่าพี่น้องปลาโตเอาเอาเรียบร้อยเรียบร้อยอ่าสวิงส่วนแล้วครับ มาอีกแล้วพี่น้องปลายังบ่นี่ เป็นปลาจีนครับเป็นโดดทวนทวนนี่เมื่อกี้นี่ อาจจะเป็นปลาจีนนะครับผมปลาเพิ่นเป็นปลาธรรมชาติผสมปลาปล่อยนะพี่น้อง อ่าแล้วไปเนาะเจ้านี่เนาะ โอ้ตั้งหน้าอีกพี่น้องเอ้ย ขอบคุณนะครับปลายังบ่เนี่ย ปลาจีนใหญ่พี่น้องอ่าเรียบร้อยครับ ปลาตองไก่ใหญ่พี่น้อง เรียบร้อยบ่เรียบร้อยบ่
ถ้าตัวเล็กก็ได้ครับตัวเล็กก็ได้ครับผมถ้าตัวเล็กก็ได้ของใหญ่แล้วไหมของใหญ่ของใหญ่อบต ของใหญ่ให้รางวัลใคร ของใหญ่มอบกับตาช่างสารวัตรตาช่างเด้อ ของคนไหนของใหญ่มอบกับช่างสารวัตรตาช่างได้ไม่เป็นไรครับผม เอาลุ้นลุ้นงัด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 เอาคุณพ่องัดงัดงัดขึ้นงัดงัดเอาไปเจ้าทีงัดขึ้นงัดงัด เอางัดขึ้นงัดงัดครับผม เอาลุ้นคนไหนได้ตัวใหญ่ไม่แจกกันนะครับเด้อเอามาสั่งเบิ้งได้รางวัล